สวัสดีครับ พบกันอีกแล้วนะครับกับช่องเม้าท์มอยวอลเลย์คลิปนี้เราก็มาพูดถึงวันนี้ของเพียวอัจฉราพรนะครับ ที่เธอก็สามารถโชว์ฟอร์มได้อย่างยอดเยี่ยมและโดดเด่นมากๆนะครับ แต่ก็มีเรื่องที่ทำเอาแฟนๆหลายๆคนเป็นห่วงเหมือนกันนะครับ เพราะสังเกตที่หน้าของเธอจะมีอาการเหมือนกับเป็นผื่นแดงๆขึ้นนะครับ ซึ่งล่าสุดก็อยากให้แฟนๆสบายใจได้ครับ มีข่าวออกมาแล้วว่าเพียวมีอาการแพ้เหงื่อหรือว่าน้ำนะครับ ซึ่งหน้าก็เลยมีอาการขึ้นผื่นผดคันนะครับ ซึ่งในขณะนี้อยู่ในขั้นตอนของการรักษา ก็คิดว่าคงรักษาได้ตามปกตินะครับ ไม่ได้เป็นอะไรมาก ก็ต้องขอส่งกำลังใจให้เพียวอัจฉราพรนะครับ ให้หายจากอาการนี้ไวๆ เพราะว่าถ้าหากมีอาการนี้ก็น่าจะเป็นสิ่งที่รบกวนนิดหน่อยนะครับ ก็ขอให้เพียวหายไวๆนะครับ สู้ๆครับ วันนี้สามารถโชว์ฟอร์มได้อย่างยอดเยี่ยมมากๆครับ